วันนี้ Star Hunter Entertainment นะครับ เปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับเพียงชลาลัย SunsetxVibes นะฮะ เราทำซีรีส์กันทั้งปี เรื่องนี้เรื่องที่ สาม แล้ว by Star Hunter Entertainment ฝากไว้เลยนะฮะว่า สิบห้า มิถุนายมิถุนายนนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และ unseen uncut แบบสุดๆ ดีที่สุดในแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม นะครับผม
เรื่องนี้อ่ะเรื่องนี้ความสนุกสนานเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าเรื่องนี้ครบรสครับ ครบรสเลยมีทั้ง romantic comedy มีทั้งความเอ่อแซบของ เอ็น ซี ที่ครบรสแล้วก็เอ่อเรื่องราวดราม่าก็มีมีให้เห็นบ้างครับ แต่ยังไงก็ตามเรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ว่าฉากไหนออกมาเนี่ยทุกคนต้องต้องตาค้าง ผมกล้าการันตีว่าตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนี่ยออกมาก็น่าจะเป็นที่ฮือฮาแล้วก็ที่พูดถึงแน่นอนครับ ตั้งแต่ฉากแรกเลยอะจนถึงจบ อี พี ผมนั่งตรวจฟุตกันเองดูกันเองเนี่ยไม่มีเวลาไหนที่น่าเบื่อเลยตลอด อี พี นะครับก็สนุกหมดทั้งหมดจริงๆครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนเล่นได้ดีมาก อันนี้ผมชื่นชมเลยว่า สามารถไม่ทับลายกัน ไม่ว่าจะเป็นมอสแบงค์เตพีทฟงเจน ดาลูแก้ว ทุกคนมี character ตัวเองหมดเลยที่โดดเด่น แล้วก็ไม่มีใครทับใคร ไม่มีใครยอมใครด้วยทุกคน เรียกว่าเรื่องนี้เอามาฟาดกันเลยครับผม
อะไรอะไรคือการตัดสินใจในการหยิบยกเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์
ครับแต่เป็นเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วด้วยความว่าพล็อตที่น่าสนใจครับณตอนนั้นนะเราต้องการมีอะไรที่แปลกใหม่ให้กับ Star Hunter เอง อย่างที่เคยบอกครับว่า Star Hunter เราพยายามที่จะพัฒนาผลงานของบริษัทเราเนี่ยให้ยิ่งขึ้นไปทุกๆวันนะครับ แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาครับ วันหนึ่งเราได้เห็นแล้วว่าโอกาสในเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นที่พูดถึงมากๆของคนไทยนะครับ เราก็เลยอยากหยิบเรื่องเนี้ยขึ้นมาให้เป็นที่พูดถึงในระดับโลก และผมเชื่อว่าเรื่องนี้ balance เรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเชื่อได้แบบพอดิบพอดีและเหมาะสมมากครับ คนดูจะไม่ได้รู้สึกเบื่อหรือว่าไม่รู้สึกว่าโอ้ความเชื่อจ๋าหรือว่าอะไรจ๋าแน่นอนครับ
ที่สำคัญเรามี partner ที่ดีที่คอย
เออ
support เราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iQIYI
เออ
ที่เดินร่วมกันมาแต่วันแรก แล้วก็ในส่วนของช่องวันเช่นเดียวกัน ซึ่งต่างเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ต้องขอบคุณ iQIYI แล้วก็ช่องวันด้วยนะครับ
ทางไอซีเองเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ด
เลือกีมา
จริงๆเมื่อกี้คุณเฟิร์สเกริ่นไปแล้วนักแสดงแบบทำงานมากๆ ผมว่ามีไม่กี่เรื่องเนาะที่ trailer เราจะเห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนทุกตัวละครน่ะมันทำงานมันมีเสน่ห์แล้วก็นักแสดงแต่ละคนเติบโตขึ้น สามารถแสดงเสน่ห์แล้วก็ character ออกออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่หน้าครบแล้วก็เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้จริงๆการทำงานกับ Star Hunter เป็นความสบายใจและความมั่นใจเสมอมานะครับผมครั้งนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งของทั้งคู่แหละทั้งทั้งไอซีช่องวันเองแล้วก็ทาง Star Hunter Entertainment เองนะครับที่เหมือนแบบเราพุ่งเป้าที่ใหญ่ขึ้น เราจะไปในตลาดสากลที่แข็งแรงมากขึ้นพร้อมๆกับน้องๆนักแสดงทุกคนที่แข็งแรงขึ้นเช่นกัน วันนี้ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆกลับจากกลุ่มทุกคู่เนาะกลับมาอย่างน่าสนใจมากๆเลย ก็เชื่อว่าแฟนๆจะพาพวกเราทุกคนแล้วก็พวกเราทุกคนก็จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดไปสู่ตลาดโลกไปด้วยกันครับผม
ก็ติดตามซีนแซ่บๆได้ทางไอชีอีเลย
ดูสดที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะ แล้วก็ uncut version ครับผม แซ่บที่สุดการันตีโดยผู้บริหารแล้วก็นักแสดงทุกคนนะครับผมก็ดูได้ที่ไอชีอีแล้วก็เว็บไอคิวที่เดียวเท่านั้นครับ
โอ้
แล้วก็เมื่อกี้คุณโซพูดไปแล้ว วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นความชัดระดับตาแตกแล้ว uncut คลิป special ต่างๆ สามารถดูได้ที่ไอชีอีแน่นอนครับผม
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเองพี่ตุ๊กตาค่ะเรื่องที่สองแล้วกับ Star Hunter ยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องที่สองนะ ใช่จริง ๆ เราออกอากาศด้วย
อยู่กันมา
มา
กันมา
หลาย
นานมาก
ใช่ค่ะ
หลายปีมากครับ อยู่ด้วยกันมาอืม
ใช่ค่ะหลายเอ่อน่าจะโปรเจกต์ที่สี่ที่ห้าแล้วเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็เพราะว่าเหมือนที่ถามเลยเนี่ยพี่ทางช่องวันนะคะเลยมีโอกาสได้ ต้องบอกว่าอะไรนะอยู่ในวันแรกของหลาย ๆ เรื่องของน้องๆนะคะ อยู่ในวันแรกของพี่แบงค์พี่มอสอยู่ในวันแรกของพี่ฟงพี่เจเนอะอยู่ในวันแรกของพี่อันดาพี่ลูกแก้วด้วยแล้วก็รอบนี้ก็ยินดีเนี่ยค่ะที่จะได้อยู่เป็นวันแรกของพี่เตพี่พีทเนอะดังนั้นเนี่ยอ่าเราเองอะค่ะเลยเห็นวันแรกของทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะจาก
มีแก้วด้วย อยู่ในวันแรกของ เออ
teaser ที่ได้ดูเนอะน้องๆทุกคนคือ up level การแสดงไป เก่งมากๆเนอะดังดังนั้นเนี่ยค่ะไม่ใช่แค่เป็นความภูมิใจของทางผู้จัดนะคะ แล้วก็อ่าความภูมิใจของนักแสดง แต่ว่าเป็นความภูมิใจของทางสถานีด้วยที่ได้มีโอกาสนะคะ เผยแพร่ผลงานที่ แสดงศักยภาพเนอะของอาทีมผลิตไทยนะคะ นักแสดงไทยแล้วก็รวมไปจนถึงผู้เขียนบทเนอะและทุกองค์ประกอบเลยที่มาจากฝีมือของคนไทยจริง ๆ ฝากด้วยนะคะ เพียงชลาลัยวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ ความภูมิใจของพวกเรา